ดอกเตอร์สิริลักษณา คอมันตร์ค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอุ้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้เกริ่นไปกับทางคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ ว่าเราติดตามเรื่องข่าวของเรืออับปางไปแล้ว แต่ว่าวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงในแง่ของวิชาการในแง่ของหลักการด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะเอ่อเรื่องของเอ่อเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสอบในเชิงวิทยาศาสตร์เอ่อ
อ่า
กับข้อมูลเอกสารคือพยานบุคคลก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่การตรวจสอบในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ อืม
เกิดเกิดเหตุทำนองนี้มันมีสาเหตุสำคัญเนี่ยหรือเป็นข้อสันนิษฐานอยู่สี่ประการเท่านั้นแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหรือการตัดสินใจ
อืม
นะคะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
human error นะคะ
ค่ะ
ประการที่สองก็คือความผิดผิดพลาดทางเทคนิคหรืออุปกรณ์ตรงนี้แหละที่จะต้องใช้การตรวจ
ค่ะ อืม
ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะประการที่สามก็คือความผิดพลาดที่เกิดจากการบริหารจัดการอันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืม อืม
แต่ไม่ใช่การตัดสินใจแต่ว่าเกิดจากระบบเช่นระบบในลำดับขั้นตอนในการทำงานการขออนุมัติขั้นตอนมากไปหรือ
ค่ะ อื ม
เปล่าการสั่งการเป็นอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เหตุสุดท้ายก็คือเอ่อเรื่องของเอ่อเหตุสุดวิสัยนั่นแหละนะคะซึ่ง
ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะทำดีอย่างไรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นฟ้าผ่า
อืม อืม
นะคะค่ะ
ค่ะ อ่า เราก็สันนิษฐานใน ในข้อที่เราควรจะต้องมีการตรวจสอบก็คือสี่ สี่ข้อนี้แหละนะคะ อาจารย์คะ เราตั้งเอาไว้ว่าน่าจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็จะต้องมีการ อ่า รายงานผลใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะคือคือดิฉันเอ่อเห็นใจทางราชการนะคะเพราะว่าขณะที่เอ่อยังมีการตรวจสอบอยู่เนี่ยการเปิด
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลเนี่ยเอ่อมันเป็นมันเป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้
อ่า
นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะว่าสังคมเราเนี่ยใจเย็นๆนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ฉันทำงานที่ปปชเนี่ยยิ่งเรื่องคดีเนี่ยเรามีข้อมูลมากเรายังเปิดเผยไม่ได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้มันผิดกฎหมายด้วย
ค่ะค่ะ
นะ รายละเอียดนะคะแต่ว่าการตรวจสอบเนี่ยทางฝ่ายราชการก็จะต้องเอ่อให้ข้อมูลในลักษณะว่าตอนนี้ทำถึงไหนแล้วนะ
อืม
กำลังตรวจสอบเรื่องอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
คือฉันอยากอยากอยากจะยกตัวอย่างของเรือไททานิกนะคะที่โด
ได้ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะเรือไททานิกเนี่ย การตรวจสอบในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันร้อยร้อยกว่าปีร้อยยี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ ใช่
นะคะตอนที่เกิดเหตุตอนแรกเนี่ยใครๆก็ตกใจกันว่า
ค่ะ
เรือที่ออกแบบป้องกันภัยพิบัติทาง
อา
ที่สุดเลยนะคะเป็นตอนสมัยนั้นก็กล่าวขานกล่าวขวัญกันว่าเป็นเรือที่จมไม่ได้
อา ค่ะใช่เขามีฉายา
ไม่ใช่จมไม่ลง
<chuckles>
ไม่จมไม่ลงจมไม่ได้
<laughs> ค่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนแรกเนี่ยก็สันนิษฐานเพราะว่าตอนที่จมลงนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีตัวเรือหาตัวเรือไม่พบด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
อื ม
ใช้ใช้ข้อมูลจากพยานหลักฐานเป็นพยานบุคคลเอ่อซะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
แรกเนี่ยก็เข้าใจว่าที่เรือนั้นน่ะอับปางลงจมลงเนี่ยเพราะว่าเมื่อชนกับภูเขาน้ำแข็งแล้วเนี่ย
ค่ะ อาใช่ค่ะ
มันจะฉีกขาดเหล็กเนี่ยมันน่า
อืม
เป็นแนวยาวมากถึงเก้าสิบเมตร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน้ำทะเลเข้าทะลักเข้าไปก็แน่นอนถ้าน้ำทะเลทะลักเข้าไปเนี่ยระบบการทำงานเครื่องจักรเอ่อเอ่อเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าทั้งหมด
อา
ระบบสูบน้ำมันก็ทำงานไม่ได้นะคะ
อา ค่ะ
แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเข้าใจกันว่าเนี่ยมันต้องเป็นแนวยาวถึงเก้าสิบเมตร
อืม อืม
ได้ น้ำทะเลทะลักเข้าไปคือคือจากพยานบุคคลเนี่ยดูพื้นที่แล้วเนี่ยพื้นที่มันมันมันเยอะมากนะคะเพราะเนี่ยน้ำทะเลก็ต้องไอ้แนวยาวที่เรือเหล็กของเรือฉีกขาดเนี่ยมันต้องประมาณเก้าสิบเมตร
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าพอพบตัวเรือแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ส่องลงดูโดยใช้โซน่าที่สามารถที่จะดูวัตถุใต้น้ำได้เนี่ยนะคะพบ
อืม
ว่าจริงๆแล้วที่ เหล็กฉีกขาดที่ตัวเรือฉีกขาดเนี่ยน่ะเป็นพื้นที่แค่หนึ่งตารางเมตรเท่านั้นเอง
หือ ค่ะ
หนึ่งตารางเมตรเท่านั้นเองตรงนี้เนี่ย
อ้าว
สงสัยกันว่าเอ๊ะแล้วน้ำทะเลจะทะลักเข้าไป
อืม นั่นน่ะสิคะ
ได้อย่างไร นะคะตรงนี้เนี่ยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
สถาบันมาตรฐานและเทคโนโลยีของอเมริกาเนี่ย เขาก็สำรวจเศษเหล็กนะคะ
ค่ะ
ที่ ตรงตรงเรือที่อับปางลงเนี่ย
อืม
แต่ก็พบพบว่ามันมี สลักโลหะโลหะเนี่ยนะคะที่เขาเรียกว่าหมุดย้ำเนี่ย ที่มัน กองอยู่เนี่ยหลุดอยู่เป็นพัน
ค่ะ
ชิ้นนะคะ
อืม
คือคือเรือไททานิกเนี่ยเขาออกแบบมาว่าตัวเรือเนี่ยจะมีผนังเหล็กกั้นเป็นช่วงคือถึงแม้ว่าน้ำจะน้ำทะเลจะทะลักเข้าไป
ค่ะ
มันจะอยู่ในพื้นที่นิดเดียวนะคะหนึ่ง
ค่ะ อืม
ตารางเมตรเท่านั้นเพราะมีเหล็กกั้นเป็นช่วงๆมันไม่
ค่ะ
ที่จะทะลักเข้าไปแล้วแล้วต่อเนื่องไปถึงระบบไฟฟ้าหรืออะไรได้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าหมุดที่ยึดเหล็กแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นไว้เนี่ย
ค่ะ
มันกว่ามาตรฐานมันมี
อื ม
เขาเรียกว่าตะกรันนะนะคะเป็นเป็นเศษที่ที่เกิดขึ้นจากการถลุงเหล็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมันมีตะกรันเนี่ยถ้าเทียบกับมาตรมาตรฐานหรือกากโลหะเนี่ยถ้าเทียบกับมาตรฐานปัจจุบันเนี่ยมันมีสูงถึงสามเท่าของมาตรฐานปัจจุบั
อืมอืม
นมัน
อืม
ไอ้หัวหมุดที่ควรจะยึดแผ่นเหล็กไว้เนี่ย
ค่ะ
มันเปราะมันเปราะ
มันหลุด อืม
แล้วเมื่อโดนเลเนี่ยที่มันเยือกแข็งในในอุณหภูมิเยือกแข็งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้มันอ่อนน่วมแล้วหลุดออก
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมีหลักฐานในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยดูจากเรืออีกลำหนึ่งเรือโอลิมปิกนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ไล่เลี่ยกันเนี่ยก็ดูภาพถ่ายโซน่าในทะเลเนี่ยอ๋อเรือเรือลำนั้นไม่ได้จมลงไปใต้ทะเลเพียงแต่ชนชนกับเรือลำอื่นเพราะฉะนั้นก็มีก็เห็นชัดเลยคือมีภาพถ่ายแต่ตอนนั้นไม่มีใครคิดว่ามันเป็นสาเหตุของไททานิกที่จมลง
ค่ะ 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 อืม อ๋อ ค่ะ
เห็นเป็นรูเล็กๆเนี่ยเท่ากับขนาดของหมุดเนี่ยนะคะเป็นแนวยาวซึ่งมันไอ้หมุดนั้นหลุดหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันก็สันนิษฐานได้ว่าเนี่ยเหตุเกิดขึ้นเพราะไอ้หมุดเนี่ยคือเรียกว่าน็อตหลุดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เป็นหลุดเป็นแนวยาวเนี่ยมันถึงได้
ค่ะ
น้ำทะเลทะลักเข้าไปได้คืออย่างนี้
อืม
เป็นการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งมันมันเชื่อถือได้นะคะเพราะนักวิทยาศาสตร์เขาก็มีความเห็นตรงกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ย
นั่นแปลว่าถ้า ถ้าเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า อ่า เหตุเนี้ยมันเกิดตั้งแต่ตอนสร้างเรือถูกไหมคะ
ใช่ค่ะนี้
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องธรรมาภิบาลหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องดูว่าตอนสร้างเรือเนี่ยมาตร
ค่ะ ค่ะ อ่า
ของหมุดเนี่ยกำหนดไว้อย่างไร
อ๋อ ค่ะ
นี่ไม่มีข้อมูลนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าหากว่ามันมีมาตรฐานสมัยนั้นแล้วผู้สร้างเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม
อืม ค่ะ
เป็น
โอ
เรื่องธรรมาภิบาลปกป้องเป็นอาจจะเป็นคดีอาญาด้วยซ้ำตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะเชื่อได้ว่ามันไม่ได้มีมาตรฐานขนาดนี้
้ ค่ะ อ่า อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของเทคนิคอาจจะถือว่าเรื่องสุดวิสัยก็ยังได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจากการจากการวิเคราะห์ของสถาบันที่อเมริกาเนี่ยนะคะเขาก็พบว่ามันเป็นมันมีความผิดพลาดของมนุษย์ในการตัดสินใจด้วย
ค่ะ
นะคะเป็น human error ด้วย
อ่า
ว่าความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจงใจหรือประมาทเลินเล่อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือผู้คุมเรือเนี่ยพยายามที่หันหัวเรือ
อืม อืมเพื่อจะไม่ชน
ไป
อืม
เพื่อให้หลีกเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงไอ้ภูเขาน้ำแข็งที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
แต่ว่าการหลีกเลี่ยงกับการหันหัวเรือเนี่ยกลับทำให้เกิดความเสียหายที่ด้านข้างของลำเอ่อเขาสันนิษฐานว่าถ้าหากว่าชนไปตรงๆนะคะไอ้หัวเรือเนี่ยมันเป็นเหล็กชิ้นเดียวไม่มีการเชื่อมต่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นเหล็กขนาดใหญ่แข็งแรง
อืมอืม
เพราะฉะนั้น ไม่มีหมุดที่มันจะหลุดได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของประมาทเลินเล่อเป็นความตั้งใจนะคะ
อื มอืม ค่ะ อืมอืม
นั้นเนี่ย คือในการตรวจสอบในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันทำให้เราได้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือและ
อา
น่าเชื่อถือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับรัฐค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรา เราลองเปรียบเทียบกรณีนั้นเนี่ยนะคะ ลอง ลองภาพจำลองเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเอา เอาสันนิษฐานนะคะ ในสี่ข้อนั้นเนี่ยมาลองดูว่าถ้ากรณีของเรือเราที่อับปางลงเนี่ย มันจะเกิดยังไงคะ มันจะเกิดภาพแบบไหนให้เราเห็นกันคะอาจารย์คะ
ค่ะ การวิเคราะห์เรือไททานิกเนี่ยมีประโยชน์ต่อการตรวจสอบนะคะเรือหลวงสุโขทัยอย่างมากประการแรกก็คือว่าที่มีคำบอกเล่าของพลทหารที่รอดชีวิตมา
ที่รอดชีวิตค่ะ
ค่ะว่าเสื้อชูชีพสำหรับกำลังพลบนเรือนั้นมีเพียงพอนะคะซึ่งตรงนี้ก็ใกล้เคียงกับเรือไททานิกซึ่ง
อืม ค่ะ อืมอืม
เรือชูชีพมีไม่พอนะคะเรือชูชีพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีจำนวน
ค่ะ
เท่ากับ หกสิบสี่ลำนะคะเรือชูชีพนะแต่ว่าตอนออกจากท่าเรือที่อังกฤษเนี่ยมีเรือชูชีพอยู่เพียงยี่สิบลำเท่านั้น
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้อาจจะเป็นประมาทของบริษัทเรือ
ค่ะ
หรือความผิดพลาดในการตรวจสอบ
อืม
นะคะและยิ่งไปกว่าสำหรับเรือไททานิกเนี่ยเรือชูชีพลำแรกอันนี้จากพยานบุคคลนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีคนนั่งอยู่เพียงยี่สิบแปดคน ทั้ง
อืม
เรือแต่ละลำนั้นน่ะสามารถบรรจุได้หกสิบห้าคน
โอ้ อือฮึ
ตรงนี้ก็เป็นความ ผิดพลาดของการบริหารหรือการขาด
ค่ะ
การใช่ไหมคะอาจจะเป็น
อืม
ตื่นตระหนกตกใจหรือจะเอาผู้โดยสารผู้โดยสาร
อา
วี ไอ พี ก็แล้วแต่
อ๋อใช่ ค่ะ
แต่นี้ก็ขาดธรรมาภิบาลนะคะ
อืมอืม
ใน ในส่วนของเรือเอ่อเสื้อชูชีพไม่พอสำหรับกำลังคนนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะคะจาก
อืม ค่ะ
ผู้ที่รอดชีวิตมาจากเรือหลวงสุโขทัยเพราะว่ากองทัพก็มีหลักการมีกฎระเบียบ
ค่ะ ใช
แนว่ ชัดเจนเลยนะคะว่าเสื้อชูชีพต้องพอ
ต้องพอพอดีต้องพอดีกับคนที่อยู่บนเรือถูกไหมคะอืม
สำหรับ ค่ะแต่ว่าพอพอมีข่าวออกมาว่า มี กำลังพลบนบกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะคะถูกสั่งให้ไปปฏิบัติการบนเรือหลวงสุโขทัย
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
เป็นคำถามว่าเอ๊ะไปปฏิบัติการแล้วเนี่ย
ค่ะ
เบิกเสื้อชูชีพไม่ทันหรือ
อืม
ถ้าเบิกไม่ทันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นของการบริหารการบริหารจัดการบนเรือละ เป็นเรื่องการบริหารจัดการในระดับสูงขึ้นไป
ค่ะ ในระดับปฏิบัติการในในระดับค่ะ
ในการ
ในลำดับชั้นอืม
ในในการสั่งการถ้าหากสั่งการให้
ค่ะ
พลกำลังพลบนบกขึ้นไปบนเรือจำนวนมากแล้วเสื้อชูชีพไม่พอนะคะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยมันก็เรื่องของการบริหารจัดการในระดับ
อ๋อ
ขึ้นไป อันนี้เนี่ยสำหรับ
ใช่ค่ะ
ราชการ ในกองทัพเนี่ยก็อาจจะเป็น เรื่องที่เราจะต้องมาพิจารณากันว่า
อืม
ถ้าสั่งแล้วเนี่ยลูกน้องต้องทำเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ว่าถ้าหากว่ามีระเบียบชัดเจนว่าจำนวนเสื้อชูชีพจะต้อง มีจำนวนเท่ากับผู้ปฏิบัติงานบนเรือ
ค่ะ
เอ่อมันเป็นระเบียบชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้ว คนขึ้นไปเพิ่มเนี่ยอันนี้จะเป็นเหตุให้ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งได
อืมได้ไห้ม
ได้หรือไม่อันนี้
ค่ะ
สำหรับกองทัพทุกประเทศนะคะก็คงจะ
อืม
คือโต้เถียงกันเนี่ยมาทีหลังได้แต่ต้องปฏิบัติก่อนอันนี้เป็น
ค่ะ
ปฏิบัติเป็นเป็นประเพณีปฏิบัติในระดับสากล
อ่าค่ะ
แต่ว่ามันก็น่าคิดสำหรับเรานะคะว่าถ้ามันมีกฎระเบียบชัดเจนแล้วนายมาซึ่งมันขัดกับกฎระเบียบเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
เราจะ เอ่อคือจะเป็นเหตุให้เอ่อสามารถที่จะให้ทบทวนคำสั่งได้
อืม
นะคะ
อ๋อค่ะอืม
ค่ะ
อันนี้ก็โอ้โหมี
แล้วเรื่องหนึ่งค่ะเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องหมุดย้ำของเรือไททานิกเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นประเด็นเอ่อที่ทำให้น้ำทะเลทะลักเข้าเรือ
ค่ะ
เรือหลวงสุโขทัยนั้นก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
เรา ค่ะ
ที่เราติดตามข่าวเราก็ทราบมาจากเหตุการณ์เหตุนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะแต่ว่าคำถามของเราก็คือว่าทำไม น้ำ
อืม
ถึงได้ทะลักเข้าไปได้
อืม ค่ะ
มันเป็นเพราะความเปราะบางบางอย่างของตัวเรือของเราหรือเปล่า
อืม อืมค่ะ
มันเป็น
อืม
มันเนื่องมาจากการซ่อมบำรุงนะคะที่ไม่ไม่ได้มาตรฐาน
อ๋อค่ะ
หรือ นะคะไม่ได้เป็นการกล่าวหาแต่ว่าเป็นคำถาม
ค่ะ ค่ะ
ว่า อุปกรณ์นั้นเกิดการชำรุดเสียหาย
อืม
อาการละเวลาหรือไม่ หรือ
ค่ะ
การซ่อมหรือการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ย
อ่า
ตามความจำเป็นที่กำหนดหรือไม่
ค่ะค่ะ
หรือว่ามีข้อจำกัดด้านงบประมาณ นะคะ
อืมอืม
เหล่านี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของเอ่อทางเทคนิคนะคะคือถ้าหากอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเทคนิคแต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดในการบริหารจัดการด้วย
ค่ะ อืม อืม อ๋อใช่ค่ะอืม โอ้นี่มีมีหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์คะคือเราจะต้องเราจะต้องตามแล้วก็เอ่อคอยฟังว่าว่าผลสอบหรือว่าผลการเอ่อที่เป็นรายงานออกมาเนี่ยมันจะมีสาเหตุจากอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วข้อเสนอข้อเสนอต่อต่อรัฐบาลไทยก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
คือว่าประเทศไทยนั้นน่ะเป็นภาคีอนุสัญญาต่างๆ
อ่า
ในใน ในระดับนานาชาติเนี่ยหลาย
ค่ะ
กันนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
องค์การทางทะเลระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขามี แนวทางคือเขาเขาใช้บังคับประเทศสมาชิกไม่ได้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเขาก็แนะนำว่าประเทศสมาชิกเนี่ย
อืม
ควรจะมีกฎหมายภายในหรือปรับแก้
อืม
ไขของเราให้สอด
ค่ะ
คล้องและรองรับกับพันธกรณีตามอนุสัญญาซึ่งเรา
อืม
ลงนามไว้ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขามีเขามีแนวปฏิบัติสำหรับ
ค่ะ
การสอบสวนนะคะเพื่อหาเหตุการสอบสวนเพื่อความปลอดภัยในอุบัติเหตุทางแล้วก็เหตุทางน้ำซึ่งจริงๆ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้บังคับกับ
อืม
เรือของราชการทหาร นะคะแต่ถ้าหากว่าเราเราปรับแก้กฎหมายให้เป็นไปตาม
ค่ะ อืม
นะคะคือเรามัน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 เป็นอาจจะเป็นประโยชน์ในการ
ใช่ค่ะ
ในทางราชการทหารของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าเราปฏิบัติตามทั้งทั้งที่ไม่ใช่ภาคบังคับ นะคะ
อืมอืม
มันก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นคือในการปฏิบัติจริงๆของเราด้วยแล้วก็ประโยชน์ในการในในเชิงสัญลักษณ์เพราะว่า
ค่ะ อ่า
การที่จะ เอ่อเรียกความเชื่อมั่นนะคะให้กับประเทศ
อืม
เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้เสียดายมากเลยเวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์คะลองถ้ามีคราวหน้าคงจะต้องขอเรียนรบกวนเรื่องเวลาอีกรอบหนึ่งนะคะอาจารย์คะ
ได้เลยค่ะคุณอุ้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ